อี พี สามก็จัดมาเลยสิครับเป็นไงล่ะ คือน้องผมผมขาวคนนี้แบบนานๆได้เห็นที แม่งแม่งมา ไอไดโนเสาร์กูอ่ะ เกลียดไอไดโนเสาร์ไม่พอ ยังจะต้องมาเกลียด ไอ ลามา ลาวา อะไรชอบใจ ชอบมาจุ้งชอบมาจ้าน แบบอืม เปิดก่อนไม่ได้เปรียบหรอครับเพราะว่าคุณก็ตาย ใช่ ดูเขาเล่นไปนะทุกคนไอไดโนเสาร์ฆ่าเพื่อน เกิดแล้ว โอ้โห เกิดมาก็บาดตาอุบาทใจเลย แม่งเราลืมว่าเรากินขนมมาทุกคนแล้วเราก็ถ่ายคลิปไปถึง อี พี สามตั้งแต่ อี พี หนึ่งยังยังไม่เก็บซองขนมเอาไปเอามาหมดเต็มห้องไว้ทุกคน ก็เลยเมื่อกี้ไปจัดการไปเรียกคนมากด แบบอื้อหือมดอย่างเยอะกูก็แบบโดนกัดไปแล้วแบบคันไม้คันมือมากตอนเนี้ย
พิมพ์เปิดออกให้หนังพิมพ์